มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะเฮหาดบานาน่าบีชจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ รอบนี้เราไปกันแบบส่วนตัวค่ะเหมาเรือเป็นลำอย่างนี้เลยไปกัน 7 คน แต่ขากลับกลับกัน 9 คนค่ะ ทุกคนอาจเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมขาไปเราถึงไป 7 คนและขากลับทำไมเราถึงกลับ 9 คน แล้วก็จะมีใครร่วมกลับกับเราด้วยนั้น ดูคลิปกันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมีคำตอบ เหมือนอย่างที่บอกค่ะว่าทริปเนี้ยเราเหมาเรือกันมาส่วนตัว แล้วก็มาทั้งหมดกัน 7 คน ที่เห็น 2 คนนั่งอยู่หัวเรือนะก็คือเป็นเพื่อนของหลานสาวค่ะ ที่เขาทำงานอยู่อเมริกาด้วยกันทริปนี้เขาบินมาจากอเมริกาเพื่อที่จะมาร่วมแจมกับเราในทริปนี้ด้วย พอเราขึ้นเรือมานะคะ กัปตันเขาก็จะแนะนำเลยค่ะว่าทริปเนี้ยเขาจะพาเราไปเกาะไหนบ้าง ไปดำน้ำดูปะการังที่ไหนบ้าง แล้วก็ไปตกปลาที่ไหนบ้าง เราซื้อเป็นทริป one day trip มาค่ะ เรานั่งเรือจากท่าเรืออ่าวยนมาถึงเกาะเฮใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะสำหรับเรือหางยาว แต่ถ้านั่งสปีดโบ๊ทมาก็ไม่นานนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีก็ถึงค่ะ พอมาถึงหน้าหาดบานาน่านะคะ เจ้าหน้าที่หน้าหาดเขาก็มาต้อนรับเราอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนให้บริการดีมาก พอเราขึ้นเกาะมาแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะพาเราไปเสียค่าธรรมเนียมขึ้นเกาะคนละ 100 บาทค่ะ แล้วเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราก็จะได้โต๊ะชายหาดเก้าอี้ 1 ตัวค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ในการดำน้ำดูปะการังคนละ 1 ตัว ผ้าเช็ดตัวคนละ 1 ตัวค่ะ ตรงนี้ยอมเสียนะคะ ทุกคนเพื่อว่าให้เขาไปดูแลรักษาเกาะค่ะเพราะว่าเกาะนี้ก็คือน้ำใสทรายขาวสวยสะอาดมาก เหมาะกับการมานั่งชิลนั่งพักผ่อนเหนื่อยล้าจากการทำงานเหนื่อยล้าจาก อะไรต่างๆ นานาก็ช่างค่ะ ถ้าเรามาเกาะนี้ก็คือเหมือนเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวสบายตัวสบายใจมากทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงพอดีค่ะ พอเราได้ที่พักที่นั่งแล้ว เจ้าตัวเล็กก็คือกินข้าวกินนมนอนหลับไปเลย ส่วนนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเจ้าตัวเล็กนอนหลับอยู่บนเตียงนะคะ ขอถ่ายรูปแทบทุกคนเลยค่ะ บอกว่าหลานคุณน่ารักมาก เราสองคนนั่งผลัดกันดูหลานไป ส่วนพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนๆของเขาก็ไปดำน้ำดูปะการังด้านหน้าหาดนู่นค่ะ เกาะนี้เรามาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะทุกคนแต่หาดบานาน่าเรามาเป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเราดูจากรีวิวจากเซเลบดาราหลาย ๆ ท่านเขาบอกว่าหาดนี้ก็คือทรายขาวน้ำใสเหมือนกระจกเลย ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าจะสวยขนาดนี้นะคะ แต่พอมาเห็นจริง ๆ ก็คือสวยจึ้งมากทุกคนใช้คำว่าสวยเปลืองมาก หาดทรายขาวน้ำใส ใสจนเห็นหอยเม่นแบบนี้เลยค่ะทุกคนทั้งหอยทั้งปลาปะการังพ่อค้าบอกว่าไปดำน้ำดูปะการังด้านล่างก็คือสวยมาก และอีกอย่างนะคะ หาดนี้ค่อนข้างส่วนตัวเงียบสงบสะอาดสะอ้าน เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆ ใครที่กำลังมองหาหาดสวยๆ แล้วก็ห่างไกลจากผู้คนมานั่งพักผ่อนชิลๆสบายๆ ปล่อยสมองปล่อยตัวปล่อยใจ หาดนี้แนะนำเลยค่ะ ชื่อว่าหาดบานาน่าบีชอยู่บนเกาะเฮไม่ได้สปอนอะไรจากเขาทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนแต่แค่สวยแล้วก็แค่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูได้เห็นกันเนี่ยค่ะ ตัดมาที่ภาพนี้กันเลยหลังจากที่พ่อค้าเขาไปดำน้ำดูปะการังเสร็จขึ้นมา ก็มานั่งรินแชมเปญดื่มแบบชิลๆวนไปมาทั้งวันแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เขาปล่อยจอยสุดๆไปเลย นอกจากนั้นบนเกาะนี้เขาก็ยังมีอาหารเครื่องดื่มคอยให้บริการทุกอย่างเลย แต่ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในทัวร์ในทริปของเราที่เราซื้อนะคะ อันนี้เราต้องจ่ายต่างหาก แต่สำหรับใครที่ไม่อยากมาซื้อบนเกาะแล้วก็ราคาอาจจะแรงด้วย ก็สามารถหิ้วอาหารมากินบนเกาะได้ค่ะ แต่ต้องเสียค่าบริการ 200 บาท แล้วก็สามารถนั่งกินในเกาะนี้ได้เลย มาค่ะ ใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ก็มาดูเฉลยของเราค่ะว่าทำไมตอนออกจากเกาะเราต้องออกถึง 9 คน เพราะว่าตอนมาเรามาแค่ 7 คน ก็เหมือนอย่างที่เห็นเลยนะคะทุกคนนี่ 2 คนที่ใส่เสื้อลายชมพูกับคนที่ใส่เสื้อขาวแล้วก็สะพายกระเป๋าเป้ด้านหลังที่อยู่ด้านหน้าพ่อค้าเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี 2 คนค่ะ ขอกลับกับเรา เนื่องจากว่าตอนที่เราซื้อทัวร์มาค่ะ เราอยู่บนเกาะได้ถึงประมาณบ่ายโมงค่ะทุกคนแล้วเราต้องออกจากเกาะ เพราะว่ารอบที่เรือเขาจะออกก็คือเขาจะไม่ได้รับคนออกแล้ว เขาต้องออกจากเกาะแล้วก็พาเราไปด้วย แต่เนื่องจากว่าหาดนี้มันสวยมาก แล้วก็หลานก็คือชอบมากอยากอยู่ต่อค่ะ หลานก็เลยยอมเสียค่าเวลาแล้วก็จ่ายค่าเสียเวลาให้เรือเข้ามารับเราอีกทีหนึ่งตอน5โมงเย็นก็คือตอนที่เขาปิดเกาะเลยอะค่ะ เราก็คือนอนกินอยู่บนเกาะจนถึง5โมงเย็นเลย จริง ๆ แล้วเราต้องกลับตั้งแต่บ่ายโมงแล้วค่ะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเกาหลี2คนเนี่ยค่ะ ที่นั่งด้านหลังใส่แว่นอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็ติดใจกับเกาะนี้ด้วยค่ะ ทุกคนเพราะว่ามันสวยจริง ๆ สวยมาก ใครมาก็อยากอยู่ต่อไม่อยากกลับอะค่ะ เราก็เลยยอมเสียค่าเวลาที่จะอยู่บนเกาะเพิ่มอีก แล้วก็ปล่อยจอยไปสุดๆไปเลย ขึ้นเกาะพร้อมกันค่ะ ตอน5โมงเย็นขากลับโชคดีมากทุกคนได้นั่งเรือสปีดโบ๊ทค่ะ ทางทัวร์เขาเอาเรือสปีดโบ๊ทมารับเรา ก็นั่งเป็นส่วนตัวแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ แต่ใช้เวลาแค่ 15 นาทีนะคะ จากเกาะเฮแล้วก็มาขึ้นที่อ่าวยนนะคะ ตรงที่ท่าเรือที่เราขึ้นตั้งแต่แรก พอขึ้นมาถึงฝั่งนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี2คนก็ขอบคุณหลานค่ะ ที่ให้เขาติดเรือออกจากเกาะด้วย เพราะว่าหลังจากนี้หาดก็ปิดแล้วไม่มีเรือมารับนักท่องเที่ยวออกจากเกาะแล้วค่ะ นี่ก็เป็นหาดหนึ่งที่สวยจนเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ จนไม่มีใครอยากออกจากเกาะเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะคะ